ที่เห็นไปก่อนหน้านี้รีสอร์ททั่วไปก็มีครับ แต่เราต้องการสร้างความแตกต่าง สร้างมูลค่า และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้เข้าพัก ซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้ และต่อจากนี้เป็นความภาคภูมิใจใหม่ของ Belly Thailand ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้แก่ Snail Hotel ผลิตภัณฑ์ใหม่แกะกล่องสุดหรูหราที่สามารถผสมผสานกลมกลืนกับบรรยากาศโดยรวมได้อย่างลงตัว ตัวข้างนอกนะครับเป็นแข็งแรงทนทานนะครับทำจากโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือผ้าใบของมันนะครับ เป็นผ้าใบที่พิเศษกว่าโดมทั่วๆไปที่เห็นนะครับทำจาก PVDF นะครับ ตัวนี้จะมีอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 10 ปีได้เลยทีเดียวนะครับ ก็คือ 10 ปีเนี่ยค่อยมาว่ากันว่าจะต้องมาเปลี่ยนผ้าใบหนึ่งทีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือลงทุนครั้งเดียวนะครับ ใช้กันไปนานๆเลยนะครับ Snail Hotel เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งทำให้เห็นว่า Belly Thailand ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในความก้าวหน้าของเรา ซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ